พบกับวิโรจน์แห่ง วี เอส เอ็ม สามห้า นะครับ เป็นผู้บรรยายในวันนี้เนาะก็จะมาคุยเนี่ยนะครับเรื่องเนี่ย Microsoft สามหกห้า นะครับ ก็ประเด็นมีอยู่สามประเด็นนะครับในวันนี้ที่จะคุยกันก็คือใครสงสัย Microsoft สามหกห้า มีอะไรบ้างนะครับ หรือและก็ หัวข้อที่สองนะครับควร
ควรเลือกใช้มากมายหลายแบบเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของอัปเดตตัว Microsoft สามหกห้า นะครับ อ่า นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับสำหรับ อี พี ที่ สามสิบเอ็ด นี้นะครับ Microsoft สามหกห้า เนี่ยลายเด่นๆ ลายดังๆที่เราใช้กันเนี่ย พวก Word Excel PowerPoint Microsoft Outlook Microsoft Teams จะอยู่ในแผนไหนของทาง Microsoft เราจะได้เลือกซื้อกันได้ถูก ทาง Microsoft เขาแบ่งเป็น สี่ กลุ่มที่เราควรจะต้องเลือกก่อน อันดับแรกครับ บุคคลหรือและครอบครัวก็คือใช้ในบ้านใช้ในครอบครัวของเราก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้ ถัดมาอีกตัวหนึ่งเป็นแบบธุรกิจนะครับ ธุรกิจของ Microsoft เขามองเป็นพวก เอส เอ็ม อี พวก User ไม่เกิน หนึ่งร้อย คนนะครับ ก็ยังสามารถใช้แผนธุรกิจตัวนี้ได้อยู่ ถัดมา User เยอะหน่อย เขามองเป็นองค์กรนะครับ หรือว่าเป็นพวก Corporate หรือพวก Enterprise ระดับ Enterprise หรือว่าแบบองค์กรเนี่ย มันก็จะเหมาะกับกลุ่มที่มี ร้อย User ร้อย ผู้ใช้งาน ถัดมาล่าสุดเลยก็จะเป็นของการศึกษา ก็จะเน้นทางด้านใช้งานนะครับ Word Excel PowerPoint เหมือนกันการเก็บ Storage ก็มาดูอีกตัวหนึ่ง Microsoft Family นะครับ หรือว่าเป็นบุคคลหรือว่าครอบครัวนั่นเอง ก็จะแบ่งย่อยมาอีก สอง แผน Family กับ Personal ด้านซ้ายของด้านเนี่ยก็จะเป็น Family ก็คือฟีเจอร์นะครับ ก็จะมีสำหรับใช้งาน หนึ่งถึงหก คนนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยใช้อุปกรณ์ได้ ห้า เครื่องพร้อมกัน ใช้งานได้ Mac พี ซี iPad นะครับ แท็บเล็ตหรือ Android เก็บข้อมูลบนคลาวด์สูงสุด หก เทราไบต์นะครับ ก็คือให้คนละ หนึ่ง เทราไบต์ต่อ หนึ่ง Account นั่นเอง ฟีเจอร์เพิ่มเติมในแอป Family Safety แต่หลักๆก็คือช่วยในเรื่องของความปลอดภัยการควบคุมการใช้งานของแอปพลิเคชันต่างๆ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Clipchamp ก็จะมีใช้งานได้ก็คือมี Word Excel PowerPoint Windows Defender ปกป้องพวก Antivirus พวก Ransomware ที่จะเข้ามากับแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วก็ยังมี OneDrive ที่เก็บข้อมูลให้คนละ หนึ่ง เทราไบต์ด้วย และก็ยังมี Microsoft Outlook ที่ไว้รับส่งจดหมาย มีอีเมลให้ด้วย มี OneNote สำหรับการโน้ตเอกสารต่างๆ Clipchamp นะครับ ทำหน้าที่ตัดต่อคลิปวิดีโอแชร์กันในบ้านในองค์กร หรือว่าให้กับบุคคลอื่นเข้ามาดู แล้วก็ตระกูล Microsoft Family Safety ก็คือควบคุมดูแลแอปพลิเคชันต่างๆ นั่นเอง ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับ หนึ่ง license เนี่ยติดตั้งได้ ห้า เครื่อง มี หก คนนะครับ ก็ติดตั้งคนละ ห้า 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 ไปเลย อีกหนึ่งตัวก็จะเป็น Microsoft สามหกห้า ที่เป็นแบบ Personal หรือว่าเป็นของบุคคล ลงได้ ห้า เครื่องเหมือนกัน แต่ว่าตัวหนึ่งก็ใช้งานได้แค่บุคคลเดียว อย่างที่บอกว่ามี Clipchamp นะครับ อันนี้ให้ดูตัวอย่างกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเราไปถ่ายรูปมาถ่ายรูปบุคคล ถ่ายคลิปวิดีโอมานะครับ จะเอามาตัดต่อใส่วิดีโอใส่เป็นสติกเกอร์นะครับ ใส่เป็นข้อความเก๋ๆอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็ Clipchamp นะครับเราก็ให้คำจำกัดความว่าเป็นแพลตฟอร์มตัดต่อวิดีโอนะครับในเบราว์เซอร์ที่ออกมาให้ทุกคนเนี่ยสร้างวิดีโอได้นะครับ ก็การใช้งานก็ผ่านเบราว์เซอร์นั่นเองครับ แล้วก็ในเรื่องของ Family Safety ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือตัวแรกเนี่ยคอยควบคุมดูแลจำกัดเวลาแอปพลิเคชัน แล้วก็เกมนะครับสำหรับบุตรหลานนะครับ ที่ใช้เอ่อ Xbox Android Windows นะครับ อันนี้ก็จำกัดนิดนึงก็คือเฉพาะที่เป็น partner กับทาง Microsoft เขาจำกัดเวลาการใช้อุปกรณ์ได้ด้วยคำขอเวลาใช้หน้าจอ เราสามารถให้เปิดหน้าจอเนี่ยช่วงกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ นอกนั้นปิดนะครับ หรือทำสรุปกิจกรรมว่าบุตรหลานของเราเนี่ยใช้แอปพลิเคชันอะไรไปบ้าง ก็มาตรวจสอบย้อนหลังกันได้ และก็เพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้นนะครับ เขาก็ยังมีในเรื่องของพวก Content Filtering ก็คือการกรองเนื้อหาที่ผ่านเบราว์เซอร์ Microsoft Edge อันนี้ก็จำกัดอีกนิดนึง ถ้าใช้ Chrome หรืออื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ support นะครับ ต้องใช้ Microsoft Edge บน Xbox บน Windows แล้วก็ Android นะครับ ถึงจะใช้งานฟังก์ชันนี้ได้ หลักๆก็จะมีตัวกรองแอปและเกมนะครับ กรองเว็บและการค้นหาคำขอตัวกรองเนื้อหา อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเด็ดที่จะระบุตำแหน่งของคนที่คุณรักนะครับ แชร์ตำแหน่งที่ตั้งสำหรับครอบครัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสรุปมาก็คือในเคสที่เป็น Microsoft Family ตารางซ้ายมันจะได้ หนึ่งถึงหก คน แต่ละคนสามารถติดตั้งได้ ห้า device อุปกรณ์เคลื่อนที่ ถัดมาก็จะเป็นตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ที่เป็น Personal สรุปมาให้แล้วนะครับว่าถ้าเป็นการซื้อขาดที่ชื่อว่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะครับ Office Home and Student หรือว่าแบบซื้อขาดเนี่ย เขาจะใช้ได้ Word Excel และ PowerPoint เท่านั้น ใช้งาน พี ซี หนึ่ง เครื่องเท่านั้นต่อ license ไม่มีการเก็บข้อมูลใน OneDrive นะไม่มีพื้นที่บนคลาวด์ให้ด้วยนะครับ ใช้งานผ่านคลาวด์ไม่ได้นะครับ ใช้งานผ่าน พี ซี ที่ติดตั้งได้อย่างเดียว ไม่มี Skype ให้ ไม่มี Microsoft Teams ใช้งานจำกัดแค่ Word Excel และ PowerPoint Microsoft สามร้อยหกสิบห้า for Business มี สี่ choice ง่ายๆ ผมติดดาวไว้ให้แล้วว่า หนึ่ง ดาวกับ สอง ดาวนะครับ เรามาเริ่มทางด้านซ้ายกัน เขามีชื่อว่า Business Basic เริ่มต้นเนี่ยฮะ มันคือ Basic ถัดมาก็จะเป็น Business Basic Standard Premium และก็ App for Business นะครับ มี สี่ ตัวด้วยกันในลักษณะของตัว for Business มาดูในด้านการใช้งานนะครับ Basic คือใช้งานผ่านเว็บอย่างเดียว ถ้าคอมพิวเตอร์ของคุณไม่มีอินเทอร์เน็ต คุณใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวนี้สามารถแชทหรือเข้าร่วมการประชุมสูงสุดใน สามร้อย คนนะครับ มีพื้นที่เก็บให้ถึงหนึ่ง ที บี นะครับ นั่นก็คือมี OneDrive ให้ใช้ด้วย ไว้เก็บข้อมูลของเราได้ มีอีเมลของธุรกิจให้ความปลอดภัยระดับมาตรฐาน สนับสนุนทางโทรศัพท์ และเว็บตลอดเวลา อันนี้ก็คือการ support นะครับ กรณีที่เราอยากจะติดตั้งหรืออยากจะมีปัญหาด้านการใช้งานเนี่ย ก็คือมีบริการ support ให้ ซึ่งอันเนี้ยบางตัวไม่มีก็ต้องไปดูฟีเจอร์ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัวไหนมีตัวไหนไม่มี แล้วก็แอปพลิเคชันที่ใช้ได้มีอะไรบ้าง มี Microsoft Word Excel PowerPoint Microsoft Teams มี Outlook ให้นะครับ มี Exchange ให้ มี OneDrive ให้นะครับ เก็บคนละหนึ่งเทราไบต์แล้วก็แชร์ให้กันได้ด้วย มี SharePoint ให้ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยใช้งานผ่านเว็บไซต์ ถัดมานะครับตัว Standard ด้านฟีเจอร์การใช้งานตัวนี้เพิ่มขึ้นมาติดตั้งแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับ พวก Word พวก Excel ติดตั้งให้ได้ เหมือน Basic เกือบทุกอย่าง มี Microsoft Teams ให้เหมือนกัน เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีตัว Microsoft Access ตัว Microsoft Publisher นะครับ อันนี้ก็ต้องดูว่าใครถนัดใช้งานในด้านไหน มาเป็นตัว Premium ถามว่ามีอะไรดีกว่าตัวอื่น เขาบอกว่ามีความปลอดภัยชั้นสูงให้นะครับ อันอื่นเนี่ยอาจจะเป็นระดับที่เป็นมาตรฐานนะครับที่มีให้ แต่ตัวเนี้ยขั้นสูงนะครับ ควบคุมและเข้าถึงข้อมูลได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทางแอดมินอาจจะสามารถเข้าไปดูในเครื่องของ Client ได้ด้วยนะครับ ป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ แล้วก็แอปพลิเคชันที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็มี Microsoft Ensure นะครับ มี Azure Information Protection มี สองตัวนี้แหละครับที่เพิ่มขึ้นมานอกนั้นก็จะคล้ายๆกับตัว Standard ตัวสุดท้ายกรณีที่บอกว่าอยากจะได้เป็นแอปพลิเคชันติดตั้งบนเครื่องอย่างเดียว ไม่ได้ใช้งานอย่างอื่นเลย ใช้งานแค่ Word Excel PowerPoint แค่นั้นคำว่า App for Business ก็คือมีเฉพาะแอปพลิเคชันที่ใช้งาน Word Excel PowerPoint มี Outlook ให้เช็คเมลได้ มี OneDrive ให้เก็บข้อมูลได้ มี Access มี Publisher ให้ ตัวนี้ก็เก็บข้อมูลคนละหนึ่งเทราไบต์เหมือนกัน หนึ่งคนเนี่ยสามารถติดตั้งได้ ห้า device ด้วย กรณีที่เป็นการติดตั้งใน พี ซี ถ้า Basic ก็พวก Word Excel พวกนี้มีให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าใช้งานผ่านเว็บไซต์อย่างเดียว Standard มีใช้งานเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นพวก Exchange Teams SharePoint OneDrive พวกนี้ ก็หลักๆอยากจะให้รู้ว่ามันมีอยู่ สี่ ตัวที่ซื้อขายกันบ่อยๆ ก็คือ Basic กับ สามหกห้า App นั่นเอง Basic ก็คือใช้งานบนเว็บ ถ้าจะติดตั้งก็ต้องมาเป็นตัวแอปนะครับ แต่โดยส่วนมากผู้ใช้เนี่ยก็ติดตั้งบน พี ซี อยู่แล้ว มาถึงแบบซื้อขาดกันบ้าง กรณีที่องค์กรนะครับ อยากจะได้แบบติดตั้งแล้วก็แบบไม่อยากจะต้องเสียรายปีทุกปีเลย ตัวนี้เขาจะชื่อว่า Office สอง พันยี่สิบเอ็ด มองเป็นง่ายๆคือ Office ที่เป็น Home and Business ตัวนี้มีอะไรให้บ้างนะครับ จะเหมือนกับตัวที่เป็นตระกูล Family เลยนะครับ ก็คือมี Word Excel PowerPoint แต่พอมาเป็น Business แล้วเนี่ย เขามีตัว Outlook ก็คืออีเมลเนี่ยเพิ่มขึ้นมาให้ Outlook ใช้งานได้เฉพาะแอปพลิเคชันนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานอีเมลนั่นแหละ ตัวนี้ไม่มี OneDrive นะครับ ไม่มี Skype ไม่มี Teams นะครับ เป็น Office เพียวๆ ที่เป็นการใช้งานที่เป็น Word Excel PowerPoint Outlook อันนี้ก็จะเหมาะกับกลุ่มที่ใช้งานทางด้านของทางธุรกิจนะครับ ที่เขาใช้ Outlook ด้วย แต่ถ้าเขาไม่ได้ใช้ Outlook เราสามารถซื้อเป็นตัว Family ก็ทำได้อีกเหมือนกัน Business เนี่ยข้อดีของเขาคือจะมี ไอ ที Admin นะครับ สามารถบริหารจัดการ license นะครับ ว่ามีการซื้อตัวไหนใกล้จะหมด มันสามารถมีหน้าแอดมินสามารถดูได้นะครับ ว่าตัวไหนใกล้หมดแล้ว หรือใครยังไม่ได้ใช้ license ไหนไม่ได้ activate ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ สามารถเข้าไปบริหารจัดการได้ แต่ถ้าเป็น Family เนี่ยจะไม่มีให้นะครับ